โอเค ขอต่อจากคลิป หกศูนย์หก นะครับ ย้อนกลับไปในคลิป หกสามแปด นิดนึงนะครับ ที่ผมพูดว่าลอยกระทงนะครับ ประเพณีลอยกระทงก็อันนี้ผมทวนก่อนนะ ประเพณีลอยกระทงก็เป็นประเพณีที่คนไทยเราเนี่ยสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เนาะ เอ่อ เวลาลอยกระทงเนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่เสมอก็คือ เราเหมือนเห็นขยะเต็มแม่น้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำน่าน แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำโขงนะครับ ทุกที่ที่มีแม่น้ำหรือว่าคลองเราจะเห็นเต็มหมดนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นในทุกๆปี นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าไม่อยากเห็นลอยกระทงนะครับ หรือว่าถ้าคุณไปลอยกระทงอ่ะ คุณไม่อยากลอยกระทงแบบ ใบต้นกล้วยที่มันเป็นวงกลมอะไรสักอย่างนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ขนมปังแทนนะครับ อ้าวพี่ ทำไมพี่ถึงบอกว่าใช้ขนมปังล่ะครับ ก็เพราะว่าเวลาเราลอยไปเนี่ย ปลาเขาจะได้กินนะครับ มันไม่ทำให้ ขยะในแม่น้ำเนี่ยเต็มนะครับ พอเราลอยไปสมมติว่าลอยไปครึ่งทางตรงนู้น ปลาก็กินหมดแล้วขนมปัง เห็นไหม ปลายังชอบกินของพวกนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าใครทำได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะประหยัดได้มากเลย ถึงแม้ว่าปลาจะกินไม่หมด อาจจะมีเศษเล็กๆเหลืออยู่ นะครับนะ แต่อย่างน้อยเขาก็ได้กินนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยชอบกินของพวกนี้มากเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดหรือว่าขนมปังนี่แหละนะครับ บางคนก็เอาขนมปังไปลอยกระทงนะครับ แล้วก็มีธูปมีเทียนได้ไม่ผิด นะครับ มันก็ถือว่าประหยัดอีกอีกแบบหนึ่ง นะครับ ส่วนกระทงที่มันเป็นรูปวงกลมเขาเรียกว่า เอามาจาก วงกลมอะใบตองหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับเนาะ คือทุกปีอะนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยมั้ง เรามักจะพบ กระทงแบบเนี้ยบ่อยมากนะครับ แต่เมื่อการเวลามันผ่านไปอะนะครับ ก็ มันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็แบบว่าเนาะเทคโนโลยีมันล้ำหน้า มันก็เลยมีขนมปังเข้ามา ก็คืออะขนมปังมาทำเป็นกระทงอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราลอยไปปลาก็กินหมดแล้ว เป็นสิบตัวหลายร้อยตัวมาลุมกิน นะครับ ถึงแม้ว่าจะกินไม่หมดอาจจะเหลือแค่เศษเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เนาะ นะครับ ก็ ถ้า ผู้ชมหรือว่า คนใดนะครับที่ไม่อยากเห็นภาพว่าเฮ้ย พอลอยกระทงแม่งขยะแม่งเต็มแม่น้ำเลยว่ะ ผมแนะนำว่าอย่าลอย นะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบลอยกระทงอยู่แล้วก็ยินดี คุณก็นอนอยู่บ้านเฉยๆ ลอยกระทงออนไลน์ก็ได้ อันนั้นก็ประหยัดได้อีกแบบนึงเนาะนะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองนะ โอเค เรื่องที่หนึ่งต่อนิดนึงนะครับ ไหนๆพรุ่งนี้วันลอยกระทงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศที่ชุมแสงนะครับ ว่าที่ชุมแสงเนี่ยเขามีการจัดงานลอยกระทงยังไงบ้าง เดี๋ยวจะถ่ายมาให้หมดเลย อาจจะลงทีละคลิปหรือว่ารวมในคลิปเดียวไปเลย เดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนเนาะ มีแน่นอนพรุ่งนี้เราติดตามชมได้นะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองนะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะมีคำหยาบนะครับ อาจจะมีคำหยาบที่ไม่สุภาพก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย โอเค ก็ขออภัยสำหรับคำพูดที่จะพูดต่อไปนี้ อาจจะมีคำที่ไม่สุภาพหรือว่าคำหยาบก็ขออภัยเนาะ ผมจะไม่พยายามพูดแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนลาวนะครับ แล้วผมขออภัยคนลาวที่รักเมืองไทยอยู่แล้วมากๆนะครับ รักเมืองไทยเหมือนเป็นบ้านเกิดของตัวเองนะครับ เปรียบเสมือนจากคนลาวเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ เนาะ คือมันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ แล้วผู้หญิงคนนี้อยู่ในกลุ่มที่ว่าไม่ชอบประเทศไทยก็คือเกลียดเมืองไทยนะครับ มันแฉหมดอะนะครับนะ ไอ้คนลาวกลุ่มพวกเนี้ยมันจะชอบแฉว่าเฮ้ยเมืองไทยทำอย่างนั้น โอ้โห ทำยังไงวะ อย่างรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพู มันยังอิจฉาเราเลยอะ ทั้งๆที่บ้านมันอะมีรถไฟความเร็วสูง ตอนนี้รถไฟความเร็วสูงของไทยก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ แต่มันจะติดตรงอยุธยา จะสร้างได้หรือเปล่า ถ้าสร้างไม่ได้ ผมก็แนะนำว่าให้ผ่านไปเลย ไม่ต้องจอด ไปจอดอีกทีนึงอะ ปากช่องสระบุรีอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่คงจะได้สร้างนะครับ ขอให้ได้สร้างเถอะนะครับ เนาะ จะได้ที่เก่าหรือที่ใหม่ไม่รู้ เนาะ กลับมาที่เรื่องของคนลาว คือแฉนะครับ ว่าคนไทยเนี่ยนำข่าวภาวะเงินเฟ้อของลาวนี่แหละ มาเผยแพร่กับคนไทยนะครับ ก็คือเป็นการสื่อสารนะครับว่าประเทศลาวตอนนี้มันมีเศรษฐกิจที่ค่อนข้างแย่ ภาวะเงินเฟ้อนะครับ คนลาวคนนี้มันไม่พอใจไง แล้วมันเป็นผู้หญิงแก่ด้วย ไม่พอใจอัดคลิปโต้แม่งเลยนะครับ ไอ้พวกเนี้ยคือ ขอโทษนะ ไอ้พวกเนี้ยคือไอ้พวกที่มันไม่มีความรู้เหี้ยอะไรเลยนะครับ สักแต่ว่าเอาแต่ด่าๆไปวันๆนะ พวกมึงไม่ดูบ้านเมืองตัวเองเลย เนาะ มึงมาเสือกอะไรกับคนไทยอย่างกู มาเสือกอะไรกับพวกกูขออภัยนะครับ พูดผิด มาเสือกอะไรกับกับพวกกูคนไทย ถ้ามึงเกลียดเมืองไทยนักหนา มึงไปที่อื่น มึงไปอยู่ประเทศมึงเลยปะ เนาะ มึงจะได้ไม่ต้องมาสร้างปัญหาภาระไอ้เหี้ย คนไทยเขาอยู่กันมานาน มึงมาทำอย่างเงี้ยเท่ากับว่า ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสีย ทั้งที่ความจริงประเทศลาวมึงอ่ะ ก็มีภาวะเงินเฟ้อ มึงก็เสื่อมเสียชื่อเสียได้เหมือนกัน ในทางกลับกันครับ ประเทศไทยดังมาก ประเทศลาวไม่ดังเหี้ยอะไรเลยท่านผู้ชม อ่า นี่แหละมาข้อแตกต่าง เมืองไทยมีดีนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย เมืองลาวมีดีเหี้ยอะไรบ้างอ่ะ กูถามหน่อยดิ เมืองพวกมึงอ่ะ เมืองลาวอ่ะมีดีเหี้ยอะไรบ้าง เนาะนะครับ ผมอาจจะไม่เก่งเรื่องภาษาลาวนะ อ๋อ อีกอย่าง ขอโทษ ภาษาที่มาใช้คือภาษาอีสานนี่หว่า เออ สบายดี เฮ็ดอีหยังบ่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วลาวเนี่ยติดกับ หนองคายนะครับ เวียงจันทน์ เนาะ นะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ไอ้พวกที่ไม่มีความรู้ทั้งหลาย มึงอย่าเสือกนะครับ อย่าเอาแต่ด่าไปวันๆเนาะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับพวกมึง พวกมึงทำแบบนี้เท่ากับว่าพวกมึงไม่หาความรู้เลยอะ อ่ะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เฮ้ย ป้ายนั้นมันคืออะไรเขาทำยังไง แล้วก็ไปหาข้อมูลมาหาความรู้มาสิ เออ มึงจะเฉยๆแบบว่า เฮ้ย นั่นป้ายเหี้ยอะไรวะ กูไม่เห็นรู้เรื่องเลย อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เนาะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับ วันนี้เอาแค่สองเรื่องพอนะครับนะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ มีบรรยากาศลอยกระทงที่ชุมแสงแน่นอน นะครับ คนจะเที่ยวเยอะหรือมากน้อยเพียงไหนก็ รอติดตามกันได้ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีกันทุกคนฮะ ขออภัยในคำไม่สุภาพด้วย บ๊ายบายจ้ะ